อุ๊ยสวัสดีครับชาว FPSThailand ทุกท่านครับผมโผมาก็เล่นมุกคาเฟ่กันเลยทีเดียว วันนี้พี่แป้งจะมารีวิวเจ้าตัวหูฟัง TT eSport ตัวนี้เคยรีวิวไปแล้วนั่นก็คือ CRONOS สีดำนะครับผมทีมงานแอบหัวเราะ ไม่บอกไม่ขาวก่อน ตัวนี้เป็นสีขาวนะครับผม เป็นแบบเขามีชื่อรุ่นว่า CRONOS Combat White นะครับผม จุดเด่นของเขานี่ Mobile Device Ready ก็คือสามารถใช้กับไอ้พวกสมาร์ทโฟน iPod iPad ไอ อะไรเยอะแยะมากมายนั่นแหละครับผม ต่อมาก็คือไมค์เป็นแบบไมค์บูมนะฮะ ดึงขึ้นดึงลงได้ มีไฟ LED เป็น Dragon Logo นะครับผม ไอตัว controller เขาเรียกว่าเป็น Stylish Control Box นะครับผม สายสามารถถอดได้ สเปคเหมือนเดิมทุกอย่างนี่ สเปคหูฟังย่านรับเสียงอยู่ที่ 20 จนถึง 20,000 เฮิรตซ์ไมโครโฟนจะอยู่ที่100 ถึง 10,000 เฮิรตซ์นะครับผม โอเค ของข้างในนะฮะ ของข้างในก็จะมี แน่นอน ถ้า TT ไม่แถมถุงจะไม่ใช่ TT นะครับผม TT eSport เนี่ยจะแถมถุงมาให้เป็นถุงกำมะหยี่สวยงามอันนี้ฮะ ใหญ่เลยทีเดียว นี่ข้างในก็บุผ้านุ่มๆหน่อย และนี่ที่สำคัญครับมีสายเป็นสีแดงมาให้สายเนี้ยสังเกตนะฮะ นี่แหละที่เขาบอกว่าสามารถใช้กับ Mobile Device ได้ มันเป็น 3 บั้ง ก็ใช้กับสมาร์ทโฟน พวก iPhone อะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะผม แล้วก็สามารถใช้ไมโครโฟนได้ด้วยนะฮะ มาดูสายที่ใช้งานกับ PC ครับ ก็จะมี 3 อัน สีดำก็เสียง สีชมพู หรือสีออกส้มๆเนี่ยก็จะเป็นไมโครโฟน ส่วนนี้เป็น USB เอาไว้สำหรับ อะไรนะ มีแสง ซึ่งถามว่า ไม่เสียบก็ใช้ได้ไหม ใช้ได้ครับผม ใช้ได้ แต่ก็จะไม่สวยเสียบไปเถอะนะฮะ รู USB ก็มีเยอะแยะ สายก็เป็นสายถักนะฮะ เห็นชัดหรือเปล่าเอ่ย เดี๋ยวเพื่อนเอามือรองหน่อยจะได้เห็นลายมันชัดว่ามันสายถักนะ โอเค ไล่มาเรื่อยๆไล่มาเรื่อยๆ ตรงนี้ถอดได้เนาะวัยรุ่น โบ๊ะนี่ รูอยู่ตรงนี้ เวลาใส่ก็ดูดีๆว่ามัน นี่มันใส่ได้ล็อกของมันเป๊ะพอดีนะครับผม โอเค เดี๋ยวพี่แว่นขออนุญาตเสียบไฟให้มันส่องสว่าง นี่ฮะไมค์บูมอย่างที่บอก พวกเราคณะวิทยา อันนั้นบูมคณะ โอเค ฝั่งนี้ก็จะมีไฟตรง โลโก้ Battle Dragon นะครับผม เปลี่ยนได้ วัสดุก็จะเป็น พลาสติกแข็งๆ แต่ไม่มันนะครับผม ไม่มัน นี่ฮะ โอเคแต่พี่แว่นชอบนะพี่แว่นชอบอารมณ์แบบ two-tone ที่เป็นสีขาวแล้วก็สีเทาอ่ะพี่แว่นว่ามันค่อนข้างดูหรูหรานะฮะ ฉลาดมากที่ใช้สีเทานะฮะ หรือว่าพี่แว่นชอบคนเดียวไม่รู้ นี่ฮะไอตัวที่รองหัวก็จะเป็นแบบฟองน้ำ ใหญ่ๆ3ก้อนนิ่มดีนะครับผม ข้างในไอ ear cup ก็จะมีโลโก้ Battle Dragon หูฟังสามารถบิดได้ ถึงอย่างนี้เลยนะครับผม แต่งอไม่ได้นะได้แค่นี้นะเอาไว้วางกับพื้นอะไรอย่างเงี้ย นี่ โอเค เดี๋ยวไปฟังเสียงไมค์กันเจ้าตัวนี้เป็นยังไง
สวัสดีครับ อันนี้เป็นเสียงไมค์จากเจ้าตัว CRONOS Combat White นะครับผม อันนี้พี่แว่นเสียบตรงเข้ากับ sound card เลยนะครับผม ก็ ซุ้มเสียงก็จะประมาณนี้ boost ไว้ที่ 20 เดซิเบลนะฮะ ฮัลโหล 1 2 3 4 นี่ก็จะประมาณนี้นะครับผม
เป็นยังไงบ้างครับผมฟังเสียงไมค์กันไปแล้วครับผมเจ้าตัวนี้เสียงจะออกแนวไม่ใช่เสียงไมค์นะอันนี้พูดถึงเรื่องเสียงหูฟังนะเสียงออกแนวแฟลตเป็นมิตรนะครับผมเป็นมิตรกับทุกย่านความถี่ครับผมก็อารมณ์แบบคนที่ไม่อยาก ยังไงอ่ะไม่ค่อยชอบอะไรเด่นเกินใครอะไรเงี้ยหูฟังตัวนี้ก็จะตอบโจทย์มากยิ่งขึ้นนะผมก็คือจะออกแนวเสียงกลางๆเลยก็สบายๆครับไม่ต้องไป EQ อะไรกันให้ปวดตับนะครับผมก็ เจ้าตัวเนี้ยถ้าให้เด่นก็คงเรื่องแสงสีแล้วก็สีขาวเนี่ยบางคนหูฟังสีขาวนี่เวลาใส่ไปแข่งนี่มันเด่นนะฮะเด่นแล้วก็ยิ่งมีไฟสีแดงด้วยพี่แว่นว่ามันค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวนะผม โอเค ใครที่สนใจเจ้าตัวหูฟัง CRONOS Combat White ตัวนี้ Tt eSports ฮะมีจำหน่ายแล้วณตอนนี้ก็มี2สีใช่ไหมสีดำกับสีขาวนี่แหละ Combat White นะครับผมถือว่าเป็นหูฟังอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับผมวันนี้พี่แว่นขอตัวลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ
Stay away from me. I don't wanna play your game. Stay away from me. Stay away from me. Stay away from me. I don't wanna hear your name.